แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแอว คุณผู้ชมคะ วันนี้น้องจะพาคุณผู้ชมล่องเรือเที่ยวแม่น้ำตาปีสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนที่เขาเรียกว่าชุมชนคลองร้อยสายกันค่ะ คลองร้อยสายเป็นชุมชนที่มีคลองเล็กๆอยู่มากมาย อยู่ใกล้ตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ชาวบ้านน่ารักบ้านเรือนน่าชมธรรมชาติและวิถีชีวิตชวนเพลินจริงๆค่ะ ดูชีวิตสัตว์โลกน่ารักนะคะ แสนรู้อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวให้แล้วทิ้งซะงั้น นมัสการหลวงพ่อข้าวสุกณวัดบางใบไม้ที่เขาว่าปั้นจากข้าวสุกทั้งองค์ค่ะ เสร็จแล้วดูการสาธิตทำขนมจากแสนอร่อยและผลิตภัณฑ์จากใบจาก เพลิดเพลินกับการล่องเรือชมทิวทัศน์สัมผัสชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ ดื่มด่ำมนต์เสน่ห์คลองร้อยสาย สบายใจจริงๆเลยล่ะค่ะคุณพีค่ะ โอ้ยร่อยแท้ร่อยแท้